จริงไม่แน่ใจว่ามาในนามผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ประสบภัย <laughs> เพราะว่าออกจะเป็นแนวผู้ประสบภัย
เพราะว่าอาจารย์ฝนมีลูกเด็กๆลูกเล็กๆอยู่2คนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เคยเป็นแล้วทั้งคู่ hand foot mouth หรือว่ามือเท้าปากอ่ะมันเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายๆเลยในหมู่เด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิน5ปีช่วงวัยที่ไป day care หรือวัยที่ไปโรงเรียนเชื้อเนี่ยเกิดจากเชื้อเป็นกลุ่ม Enterovirus
เป็นไวรัสค่ะ
ค่ะเป็นเชื้อไวรัสเป็นเชื้อไวรัสชื่อบางคนอาจจะรู้สึกมันคุ้นๆกับโรคทางปศุสัตว์อีกอันนึงมันจะมีชื่อว่าโรคปากเท้าเปื่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะเป็น foot and mouth disease แต่นี้เป็น
ใช่ค่ะ โอเค
hand foot mouth
ค่ะ
hand foot and mouth ไม่เหมือนกันเชื้อคนละเชื้อกันนะคะลูกเล็กจะเห็นเลยว่ามันมี
ค่ะ
lesion มันมีตัวรอยโรคนะคะผื่นที่เกิดที่มือที่เท้าที่ปาก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบ่นกันว่าเจ็บคอเจ็บคอเนี่ยเอาละส่องเปิดส่องดูเอาละตุ่มมาหนึ่งตุ่ม คือมือเท้าปาก
เราสามารถเปิดส่องได้เองเลย
เราเปิดส่องได้ค่ะเราก็ลองดูว่าให้เขาอ้าปากแล้วก็ไฟฉายดูเนาะ
ค่ะแล้วเราจะดูแลลูกๆยังไงคะถ้าเราเห็นว่าเริ่มมีอาการ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการประชาเชื้อนะคะวันนี้เราจะมาชวนคุยกันกับโรคที่เกี่ยวข้องกับเด็กน้อยคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเด็กๆลูกเล็กๆเนี่ย ต้องเคยคุ้นเคยกันดีแล้วก็อาจจะกุมขมับว่าโอ๊ยโรคลูกของเราป่วยอีกแล้วนะคะนั่นก็คือโรคมือเท้าปากหรือ hand foot mouth ค่ะวันนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันว่าโรคนี้มันเกี่ยวอะไรกับมือเท้าและปากนะคะกับคุณหมอและคุณแม่ประจำภาควิชาของเราค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุติกาญจน์ ชัยมาโยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆไม่แน่ใจว่ามาในนามผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ประสบภัย <laughs> เพราะว่าออกจะเป็นแนวผู้ประสบภัย
เพราะว่าอาจารย์ฝนมีลูกเด็กๆลูกเล็กๆอยู่2คนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เคยเป็นแล้วทั้งคู่ที่สำคัญคือคนแรกอะคนโตตอนที่เป็น
ค่ะ
hand foot mouth หรือว่ามือเท้าปากเนี่ยเป็นตอนที่ตัวเองอะท้องคนที่2อยู่39สัปดาห์คือจะคลอดแหละไม่คลอดแหละแล้วลูกคนโตก็ติดเชื้อ
ค่ะ อาจจะให้อาจารย์ฝนเล่าว่าตอนนั้นประสบภัยยังไงคะ
อันนี้เป็นความอัดอั้นเป็นผู้ประสบภัยก็คือแบบ hand foot mouth หรือว่ามือเท้าปากอ่ะมันเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายๆเลยในหมู่เด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิน5ปีช่วงวัยที่ไป day care หรือวัยที่ไปโรงเรียนไปได้รับเชื้อมาแล้วก็ลูกก็จะติดได้
อืม ค่ะ
ระยะฟักตัวมันประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเพราะฉะนั้นเด็ก
อ๋อเร็วมาก
ใช่แต่1สัปดาห์เนี่ยบางทีคือเขาถ้าสมมติว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อ่ะมันวันเดียว2วันเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามือเท้าปากแบบประมาณเกือบสัปดาห์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะทิ้งช่วงนิดนึงเรายังไม่รู้ว่าพอมีเด็กป่วยอีกคนนึงถึงจะค่อยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายก็ไปรับมาค่ะตอนอยู่โรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็39สัปดาห์เตรียมตัวจะคลอด
ค่ะ อืม อืม
ลูกชายก็ติด แล้วลูกชายก็ไม่เอาใครนอกจากแม่
อ๋อ
<laughs> เป็นความลำบากที่จริงๆแล้วถ้าสำหรับสตรีมีครรภ์นะคะพูดไว้ว่าจริงๆควรจะแยกเนาะจากเด็กที่ป่วย
ค่ะ
แต่เมื่อเราแยกไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีป้องกันเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าเราป้องกันยังไง
โอเคค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ารับเชื้ออะไรนะคะอาจารย์
ไม่ได้พูดเรื่องเชื้อใช่ มือเท้าปากเชื้อเนี่ยเกิดจากเชื้อเป็นกลุ่ม Enterovirus
เป็นไวรัสค่ะ
ค่ะเป็นเชื้อไวรัสเป็นเชื้อไวรัสทีนี้ชื่อบางคนอาจจะรู้สึกมันคุ้นๆกับโรคทางปศุสัตว์อีกอันนึงมันจะมีชื่อว่าโรคปากเท้าเปื่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะเป็น foot and mouth disease แต่นี้เป็น
ใช่ค่ะ โอเค
hand foot mouth
ค่ะ
hand foot and mouth ไม่เหมือนกันเชื้อคนละเชื้อกันนะคะก็อันนั้นก็เป็นโรคทางโคกระบือไป
ค่ะ โอเค
อันนี้ก็เป็นทางที่เจอในเด็กเล็ก
ค่ะ
เป็นเชื้อไวรัส Enterovirus เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยมันอยู่ในตระกูลเรียกว่าตระกูล Picornaviridae แล้วก็มันเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่ม
อืม
non polio
ค่ะ
non polio enterovirus
อ๋องงเลยค่ะอาจารย์คืออะไรนะคะ
งงเลย คือกลุ่มทั้งในกลุ่มตระกูลนี้กลุ่มมันจะมีกลุ่มที่ภายใต้ตระกูลเดียวกันจะมีกลุ่มเป็นโปลิโอไวรัสซึ่งอยู่ในกลุ่มพวก Enterovirus เหมือนกันแล้วก็เป็นกลุ่ม Enterovirus ที่ไม่ใช่โปลิโอเขาก็เลยเรียก non polio enterovirus
ค่ะ
ค่ะเพราะโปลิโอมันเจอมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มไวรัสที่เป็นไวรัสไม่มีเปลือกหุ้มเป็น naked virus ก็จะมีความทนทานเป็น RNA ไวรัสด้วยนะคะแล้วก็เชื้อในกลุ่มนี้ที่เป็นสาเหตุของมือเท้าปากหลักๆเราอาจจะเคยได้ยิน
ค่ะ อ่า
Enterovirus 71 หรือ
อือฮึ
Coxsackievirus A16 Coxsackievirus A16 อะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสาเหตุหลักสำคัญอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
Enterovirus เหมือนกันค่ะเชื้อไวรัสกลุ่มหลักๆนี้แหละที่ทำให้เกิดมือเท้าปาก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไวรัสแล้วมาเกี่ยวอะไรกับมือเท้าและปากคะอาจารย์
เพราะว่าอาการที่มันออกอันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกเล็กจะเห็นเลยว่ามันมี
อา
lesion มันมีตัวรอยโรคนะคะผื่นที่เกิดที่มือที่เท้าที่ปาก
ค่ะ ค่ะ อา
เริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าดูจากที่ลูกชายตัวเองเนี่ยครั้งแรกเขาจะมีไข้สูงมาก่อน
อือฮึ
39 องศาอะไรเงี้ยไข้สูงเลยแล้วไข้สูงโดดๆตอนนั้นก็ไม่ได้มีอาการอะไรอื่นชัดเจนยังไม่รู้หรอกว่าเป็นต้องสักวันที่2วันที่3ถึงจะเริ่มสังเกตว่าเขามีผื่น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็จะมาจากเขาจะบ่นก่อนว่าเขาเจ็บคอเจ็บปาก
อา
เพราะว่าตัวตุ่มเนี่ยมันไปขึ้นอยู่ที่ปากหลักตรงบริเวณเพดานอ่อน
ค่ะ อืม
แล้วจะทำให้เด็กกลืนอาหารไม่ค่อยได้เวลากลืนน้ำกลืนนมอะไรแล้วมันเจ็บไม่ถึงกลืนน้ำกลืนอาหารกลืนข้าวแล้วมันเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบ่นก่อนว่าเจ็บคอเจ็บคอเนี่ยเอาละส่องเปิดส่องดูเอาละตุ่มมาหนึ่งตุ่ม คือมือเท้าปาก
เราสามารถเปิดส่องได้เองเลย
เราเปิดส่องได้ค่ะเราก็ลองดูว่าให้เขาอ้าปากแล้วก็ไฟฉายดูเนาะแล้วเราก็จะเห็นตุ่มอยู่ตรงเพดานอ่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เชื้อไวรัสเดียวกันเนี่ยถ้าเด็กมีอาการแค่ตรงตุ่มที่ปากเราจะเรียกชื่อเชื้อว่าเราจะเรียกโรคว่าเป็น
อา
herpangina
ค่ะ
คือมีรอยโรคแค่ที่ปาก
ค่ะ
แต่ถ้ามีรอยโรคที่ปากที่มือตามฝ่ามือฝ่าเท้าด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็น Hand Foot and Mouth Disease ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสเดียวกันคือ
ค่ะ
Enterovirus 71 หรือ Coxsackievirus A16 อย่างเงี้ยค่ะมีเชื้ออื่นอีกที่อยู่ในตระกูลเดียวกันที่สามารถเกิดได้
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะดูแลลูกๆยังไงคะถ้าเราเห็นว่าเริ่มมีอาการอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มมีอาการอย่างแรกก็คือไม่ต้องพาไปโรงเรียนนะคะ <laughs> ต้องหยุดจากกิจกรรมที่โรงเรียนก่อนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อมันแพร่ได้ยังไงเพราะว่ามันแพร่ติดต่อกันง่ายมากพวกละอองฝอยน้ำมูกน้ำลาย
อ๋ อ ค่ะ ค่ะ
ไอจามเนาะแล้วก็เขามีตุ่มด้วยเพราะฉะนั้นสะเก็ดตุ่มมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นตุ่มน้ำใสกึ่งๆกับตุ่มผื่นนูนแดงอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ตัวเนี้ยถ้ามันแตกตัวรอย
ค่ะ
น้ำที่ออกมาจากตุ่มก็สามารถติดต่อได้อีกอันนึงคือช่องทางการติดต่อนอกจากละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายคือติดต่อทางจับ
ค่ะ อ๋อ
ของร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเอาเข้าปากอะไรเงี้ยค่ะพอเอาเข้าปากปุ๊บก็คือติดต่อเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
fecal oral route แปลว่าติดต่อทางการกินไปจนถึงการถ่าย
ค่ะ อืม
เชื้อก็ออกมากับอุจจาระได้แล้วเชื้อที่มาจากอุจจาระเนี่ยอยู่นานได้แบบเป็นสัปดาห์สัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันยังแพร่เชื้อได้อีกอันนึงคือสามารถที่จะแพร่เชื้อในช่วงที่ยังไม่เห็นอาการยังไม่เห็นตุ่ม
อืม ค่ะ
ได้เหมือนกันอย่างที่บอกระยะฟักตัวตั้งเกือบ1สัปดาห์เนาะมีโอกาสในการแพร่เชื้อระหว่างนั้นพอสมควร
ค่ะแล้วเรามีวิธีป้องกันเด็กๆไหมคะว่าไม่ให้ติดโรคนี้เนี่ยค่ะ
ถ้าในแง่ของการดูแลเรื่องความสะอาด
ค่ะ
การดูแลความสะอาดก็จะอย่างเช่นถ้าในโรงเรียนหรือของเล่นอะไรที่ใช้ด้วยกันควรมีการทำความสะอาดเรื่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะ
เชื้อไวรัสมันเป็นไวรัสที่ไม่มีเปลือก
ค่ะ
หุ้มเนี่ยยิ่งทำให้มันแข็งแกร่ง
อา
มันก็อาจจะขัดความคิดเรานิดนึงนะไม่มีเปลือกหุ้มทำไมแข็งแกร่งเพราะว่าเปลือกหุ้มที่ถ้าเชื้อไวรัสที่มีเปลือกหุ้มมันจะเรียกมีเยื่อหุ้มไขมันอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ใช่ ใช่ๆ ค่ะ
membrane อย่างเงี้ยพวกตระกูล เชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสหรือไข้หวัดหรืออะไรพวกเนี้ยมันถูกทำลายได้ง่ายด้วยพวกแอลกอฮอล์แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มไวรัสที่มันไม่มีเปลือก ตัวไม่มีเปลือกตรงมันจะเป็นข้างในมันจะเรียกว่า capsid protein มันเป็นโปรตีนโครงสร้างโปรตีนจะทำลายได้ยากกว่าไขมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เพียงลำพังอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
เราใช้แอลกอฮอล์ด้วยล้างมือบ่อยๆเน้นล้างมือบ่อยๆล้างสบู่แล้วก็ถ้าจะต้องใช้พวกน้ำยาฆ่าเชื้อ ก็อาจจะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีสารประกอบของพวกคลอรีนอะไรเงี้ยค่ะที่ใช้ช่วยเช็ดด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อมันเป็นเวลาที่แข็งแกร่ง <chuckles>
มันก็แข็งแกร่งไม่มีเปลือกแต่แข็งแกร่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้านอกเหนือจากวิธีการเรื่องป้องกันการติดต่อเนาะการเด็กที่ป่วยออกมาแล้วก็โรงเรียนมีมาตรการในการที่ดูแลพวก
อา อืม
ทำความสะอาดต่างๆสิ่งของที่ใช้ร่วมกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
จริงๆก็มีวัคซีนด้วยเป็นวัคซีนเชื้อตายนะคะก็สามารถที่จะฉีดได้ในเด็กเล็กที่ตั้งแต่อายุ6เดือนถึง5ปี
อืม ค่ะ อา ค่ะ
จริงๆประสบการณ์เป็นผู้ประสบภัยเนี่ยลูกชายตอนที่เป็นเนี่ยเป็นตอนอายุ4ขวบ7เดือน8เดือนแถวๆนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นวัคซีนเพิ่งเข้ามาในเมืองไทย
อืม
ใหม่ๆไม่ได้นานมากแล้วก็น้องสาวที่เป็นหมอก็บอกว่าเนี่ยมีวัคซีนนะแบบตัว
ค่ะ
Enterovirus 71แต่ว่ามันก็จะคลุมเฉพาะเชื้อ
ค่ะ
Enterovirus 71 สนใจฉีดไหมเราก็พาไปฉีดปุ๊บ1เดือนติด
อืม เอ๊ะ
คือเอ๊ะทำไมติด <laughs> ทำไมติดใช่ไหมอย่างที่บอกคือเพราะว่ามันป้องกัน Enterovirus 71 อย่างเดียว
อ๋อ
สงสัยลูกเราอาจจะไปโดน Coxsackie A ไวรัสมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันสามารถเกิดได้จากเชื้ออื่นด้วยแต่วัคซีนมันป้องกันเฉพาะเชื้อเดียว
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
แต่ทำไมเขาถึง
ค่ะ
target หรือว่าพยายามให้ Enterovirus 71 เป็นตัววัคซีนเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเด็กที่ติดเชื้อมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ถึงแม้จะเจอไม่เยอะ
ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะการแทรกซ้อนรุนแรงอย่างเช่นจะทำให้มีตัวคล้ายๆเยื่อหุ้มสมองอักเสบสมองอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ โอ้รุนแรงค่ะ
ก็มีอาการทางระบบประสาทได้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะเจอน้อยแต่เป็นอาการที่รุนแรง
ค่ะแต่ไม่มีวัคซีนของ Coxsackievirus ใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีไม่งั้นเราก็คงไล่ฉีดกันต่อไป
อา อืมโอเคค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายเราต้องระวัง เด็กๆยังไงคะ
เด็กๆยังไงบ้างก็คงเป็นเรื่องการเล่นบางทีเราห้ามยากเนาะเด็กๆก็อยากจะเล่นอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราย้อนไปอย่างตอนลูกชายพอป่วยปุ๊บทั้งที่เราท้องแล้วเราควรแยกออกจากลูกชายใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอไม่มี ใครมาเอาลูกไปได้ <laughs> เราก็ต้องดูแลรับบทจบพอรับบทจบต้องนอนด้วยกันต้องอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะใส่แมสนอนใส่หน้ากากนอนให้เด็กให้ลูกใส่หน้ากากนอนใครเคยใส่หน้ากากนอนตอนเป็นโควิดไหม
โอเค อืม โอ้ มาไม่เคยค่ะเพราะว่าอยู่คนเดียว
อ๋อโอเคโอเค คือถ้าเคยใส่จะรู้ว่ามันอึดอัดและจะรู้ว่าตื่นมาหน้ากากไม่เคยอยู่ที่เดิมคือ <laughs> มันหายแต่ว่าตอนนั้นวิธีป้องกันที่ทำได้ถ้าจำเป็นต้องอยู่ก็คือเนื่องจากเรารู้ว่ารอยโรคมันมากับรอยโรคได้ที่เขามีตุ่มน้ำใสต่างๆเราก็ทำความสะอาดปูหรือผ้าปูที่นอนซัก
<laughs> แยกตัวออกไป อา ค่ะ อ๋อ
แบบซักใส่น้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันตอนนั้นที่เป็นคือท้องด้วยซักผ้าปูด้วยไปเรื่อยๆจนกว่าจะคลอด
สุดยอดค่ะ
แล้วก็เด็กๆที่เป็นเนี่ยค่ะอาจจะเป็นได้เป็นไข้เนี่ยประมาณสักสัปดาห์นึง
อือฮึ
เป็นไข้ 3-4 วันเนาะแล้วก็มีรอยโรคมีตุ่มได้อาจจะเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากที่ตุ่มเขาหายค่อยๆหายตัวเล็บหรืออะไรเขาอาจจะตกเป็นเหมือนกับเล็บร่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นอาการที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ติดเชื้อได้นะคะ
ค่ะ
วิธีการป้องกันก็อย่างนี้แหละดูแลสุขอนามัยแล้วก็มีวัคซีนอย่างของกรณีลูกชายคือฉีดไป1เข็มจริงๆมันต้องฉีด2เข็ม
ค่ะ ค่ะ
1เข็มแล้วก็อีก1เดือนอีกเข็มนึง
ค่ะ
ทีนี้กลายเป็นว่า1เข็มติดเชื้อก็ต้องเว้นมาเดือนนึงหลังจากติดเชื้อ1เดือนไปฉีดซ้ำอีกเข็มที่2 ได้
อา โอเคค่ะ
ค่ะ
เป็นไวรัสที่แข็งแกร่งแต่คนที่แข็งแกร่งกว่าไวรัสคือคุณแม่
ค่ะขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านที่ต้องสู้อยู่เพียงลำพังหรือสู้อยู่หลายคนก็ตาม
ค่ะโอเคขอบคุณอาจารย์ฝนมากเลยค่ะที่มาเล่าประสบการณ์ <laughs> ค่ะกับเราในวันนี้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ค่ะในฐานะผู้ประสบภัย
Subscribe ช่อง Siriraj Microbiology Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ